ครับทดสอบให้ก่อนส่งนะครับ ก็กล่อง ts3 gateway นะครับ ใช้กับเครื่องตระกูล ICOM นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้ มาทดสอบครับ ทดสอบทดสอบ test test อันนี้คือสัญญาณเสียงเข้านะครับ จากวิทยุเข้าที่โทรศัพท์นะครับ ทดสอบทดสอบครับ1 2 3 4อยู่ใกล้มันหอนนะครับ ถ้าพูดไกลๆก็จะไม่หอนนะครับ กดคีย์ครับ เสถียรมากกดคีย์เปล่า ไม่หน่วงนะครับทำงานประมาณ 1 วินาทีเท่านั้นนะครับ ทดสอบทดสอบ test test ทดสอบทดสอบนะครับ เดี๋ยวเร่ง volume นิดนึงนะครับ เร่ง volume ไม่น้อยนะครับ แล้วก็ที่คอมก็เร่งสักนิดนึงนะครับ ทดสอบ test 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 ทดสอบทดสอบครับทำงานเร็วอะกดคีย์ทำงานเร็ว ใครที่ไม่ชอบอะไรที่หน่วงๆนะครับ ts3 ตอบโจทย์ที่สุดครับ เสถียรที่สุดครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้จบการ test ครับ